รู้หรือไม่ ติดคนรักมากไปก็เป็นโรคได้นะ ไม่อยากห่างกันเลย แค่คิดก็ทำใจไม่ได้แล้ว เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะรู้สึกเศร้าเมื่อต้องห่างจากคนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน แฟน หรือคนใกล้ชิดที่อยู่ด้วยกันตลอด อย่างไรก็ตามแม้จะรู้สึกเศร้า แต่ก็ยังดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ แต่สำหรับบางคนแล้วไม่เป็นเช่นนั้น เพราะการห่างจากคนรักทำให้รู้สึกทั้งกลัวและกังวล ส่งผลให้คิดมากจนไม่เป็นอันทำอะไรเลย ประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็ลดลง จึงเกิดปัญหาต่างๆ ตามมามากมาย คุณเคยมีอาการอย่างที่ว่ามาบ้างไหมคะ ถ้าหากใช่ คุณอาจกำลังประสบอยู่กับโรควิตกกังวลต่อการแยกจาก หรือ Separation Anxiety Disorder ก็เป็นได้ สิ่งนี้คืออะไร มีสาเหตุมาจากไหน แล้วสามารถรักษาได้หรือไม่ ในคลิปนี้ ดิฉัน นางสาวธัญวัลย์ วัฒนพงศ์กิติ นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยนเรศวร จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักมันไปพร้อมๆกันค่ะ โดยทั่วไปแล้วในเด็กอายุตั้งแต่ 8 เดือนถึง 2 ปี จะมีสิ่งที่เรียกว่า Separation Anxiety หรืออาการวิตกกังวลต่อการแยกจาก โดยเด็กจะรู้สึกกังวลและไม่ปลอดภัยเมื่อไม่เห็นผู้ดูแลอยู่ในสายตา สิ่งนี้เป็นพัฒนาการปกติตามวัยที่เมื่อโตขึ้นก็จะหายไปเอง อย่างไรก็ตามหากอาการนี้ไม่หายไป ก็สามารถพัฒนากลายเป็นโรควิตกกังวลต่อการแยกจาก ในเด็กที่โตแล้วหรือในผู้ใหญ่ได้เช่นกัน ตามคู่มือวินิจฉัยและสถิติสำหรับความผิดปกติทางจิตฉบับที่ 5 หรือ DSM-5 ได้กำหนดอาการของโรคไว้ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ ซึ่งผู้ที่จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรควิตกกังวลต่อการแยกจากได้ จะต้องมีอาการเหล่านี้อย่างน้อย 3 ข้อขึ้นไป อาการดังกล่าวต้องคงอยู่อย่างน้อย 4 สัปดาห์ในเด็กและวัยรุ่น ส่วนในผู้ใหญ่ต้องนานกว่า 6 เดือนค่ะ และอาการดังกล่าวต้องไม่ได้เกิดจากความผิดปกติทางจิตเวชอื่นๆด้วย หากมีอาการตรงตามเกณฑ์วินิจฉัยที่กล่าวมาทั้งหมด แสดงว่าคุณมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรควิตกกังวลต่อการแยกจาก อย่างไรก็ตามควรพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยโดยละเอียดอีกครั้ง สาเหตุของโรค เกิดได้จากหลายปัจจัยร่วมกัน ทั้งพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม และประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอ ซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ตัวอย่างสาเหตุของโรคที่มักพบ ได้แก่ 1. การพบเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องแยกจาก สูญเสีย หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต จึงทำให้รู้สึกว่าชีวิตไม่แน่นอน และกังวลว่าหากอยู่ห่างจากคนรัก จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นซ้ำอีก 2. มีกรรมพันธุ์โรควิตกกังวล หรือเจ็บป่วยด้วยโรคทางจิตเวชอื่น ๆ โดยเฉพาะโรคในกลุ่มวิตกกังวล และกลุ่มบุคลิกภาพผิดปกติ 3. ถูกละเลยในวัยเด็ก หรือได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม ทำให้กลายเป็นคนวิตกกังวลในความสัมพันธ์ และ 4. ถูกเลี้ยงดูมาโดยพ่อแม่ที่มักจะควบคุมตัดสินใจสิ่งต่างๆ ในชีวิตให้ จึงรู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง หากคุณพบว่าตนเองมีอาการของโรควิตกกังวลต่อการแยกจาก ในเบื้องต้นขอแนะนำให้พบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและทำการรักษา โดยการรักษาสามารถทำได้ทั้งแบบใช้ยา โดยมักเป็นยาในกลุ่ม antidepressant buspirone และ benzodiazepine หรือแบบไม่ใช้ยา ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี ดังนี้ 1. การผ่อนคลาย เช่น ทำสมาธิ ฝึกโยคะ 2. ฝึกปรับความคิดและพฤติกรรม เช่น ลดการนึกถึงคนรัก แล้วหันกลับมาให้ความสำคัญกับตนเองมากขึ้น 3. สร้างความคุ้นชินกับการอยู่ด้วยตนเอง เช่น ออกไปเที่ยวคนเดียว หางานอดิเรกทำ 4. ลองห่างจากคนรักในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วค่อยเพิ่มความห่างไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดความคุ้นชิน 5. การทำจิตบำบัดกับผู้เชี่ยวชาญ จะเห็นได้ว่า Separation Anxiety Disorder หรือโรควิตกกังวลต่อการแยกจาก เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในหลายช่วงวัย และมีสาเหตุที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ทั้งพันธุกรรม สิ่งแวดล้อม ประสบการณ์ที่พบเจอ รวมไปถึงการเลี้ยงดูในวัยเด็ก และอีกหลาย ๆ ปัจจัยประกอบกัน อย่างไรก็ตามแม้อาการของโรคนี้จะดูเป็นเรื่องยากในการรับมือ แต่หากมีความเข้าใจในตัวโรค และวิธีการรับมือในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงมีการพบแพทย์และผู้เชี่ยวชาญเพื่อดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด ก็ย่อมสามารถรักษาให้หายได้อย่างแน่นอนค่ะ